สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เสาร์ที่ 5 สิงหาคมมาถึงตลาดเวลา 6:20 เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยนะคะกะหล่ำ 20 ชะอมกำละ 15 บาท ผักกาดลุยไทย 20 บาทนะคะถั่วฝักยาวร้านนี้สวยๆ 40 บาทมะละกอกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดเข็มแพ็คละ 10 บาท แตงกวา 20 มะเขือเปราะ 20 ถั่วฝักยาว 35 บาท มะเขือลายลูกเล็ก 30 บาทนะคะ คะน้าร้านนี้ 20 บาท มะระ 20 ผักบุ้งไทยกำละ 5 บาท ผักชีไทย 90 บาท ต้นหอม 65 บาท ตั้งโอหรือขึ้นช่าย 35 บาท พริกแดง 55 พริกสวนเชียงใหม่ 100 แพงขึ้นมานะคะช่วงนี้พริกสวนเชียงใหม่ ดอกไม้กวาด 65 บาท มะม่วงโชคอนันต์ดิบ 20 ชะอมกำละ 13 โหระพา 30 กะเพรา 20 บาท คะน้าร้านนี้ 16 มะม่วงเขียวมรกต 22 บาท หน่อไม้ 20 บาท ผักกาดหอม 30 บาท ไชเท้า 15 มะระขี้นก 20 บาท มะนาวใบละ 2 บาท ข้าวโพดอ่อนถุงละ 12 แครอทกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเทศสีดา 30 บาท หอมใหญ่หอมยำ 30 หอมพม่า 35 บาท มะเขือพวง 60 บาท ชะอมร้านนี้กำละ 13 บาท ผักชีไทย 60 แต่รากมีดินติดนะคะ ตั้งโอ 35 ถั่วลันเตา 60 บาท มะระ 18 ไชเท้า 15 คะน้า 15 กวางตุ้ง 12 ฝักกระเจี๊ยบ 20 ผักบุ้งจีน 20 ต้นหอมร้านนี้ 60 มะเขือยาว 15 น้ำเต้า 15 มะระ 10 บาท หอมใหญ่ 20 ผักกาดลุยกะหล่ำ 20 เท่ากันค่ะ มะนาวร้านนี้ 10 ใบ 15 พริกกะเหรี่ยง 60 ถึง 65 บาท แตงกวา 15 ถึง 20 บาท แตงร้าน 15 มะละกอ 20 หอมใหญ่ 28 มะเขือเทศท้อสีดา 30 พริกแดง 50 บาท ข่า 45 ตะไคร้ 20 บาท มะม่วงน้ำระบายดิบ 30 บาท บรอกโคลี 50 บาท ใบแมงลัก 25 บาท กะเพรา 20 บาท แครอท 16 มะเขือยาวสวยร้านนี้ 20 บาท ไชเท้า 16 มะเขือเทศสีดา 30 บาท แตงกวาแตงร้าน 16 บาทเท่ากันค่ะ ถั่วฝักยาว 35 บาท มะเขือเทศสีดาเบอร์รอง 20 บาท คะน้าต้นใหญ่ต้นเล็ก 10 บาท กวางตุ้ง 10 บาท พริกแดง 50 ผักบุ้งจีน 16 บาท มะระ 15 ไชเท้า 10 บาท หน่อไม้ 20 บวบหอม 20 ผักชีลาว 30 บาท ผักกาดลุย 25 บาท ผักกาดหอม 20 บาทกะเพรา 15 บาทถั่วฝักยาว 30 พริกเขียวเม็ดใหญ่แบบนี้ 30 บาทนะคะผักกาดลุยก็ 20 บาทร้านนี้ ชะอมกำละ 15 เห็ดฟาง 100 มะเขือพวง 65 พริกสวน 120 คะน้าฮ่องกง 50 บาท ผักชีจีน 80 ต้นหอม 70 ผักชีฝรั่ง 60 บาทผักกาดลุย 25 บาท กวางตุ้งยกถุง 30 บาทไม่ค่อยสวยนะคะ ผักบุ้งจีนยกมา 40 คะน้ายกถุงก็ 40 บาทค่ะ กะหล่ำร้านนี้ 18 ร้านนี้ 12 แตงยกถุง 90 บาท ขิงแง่งเล็ก 60 บาท กวางตุ้งร้านนี้ถุงละ 40 บาท มะเขือเทศสีดา 25 บาท มันฝรั่ง 30 บาท แตงกวา 15 บาท มะเขือเทศท้อ 25 บาท ผักกาดลุย 20 บาท ปลาทูตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แพ็ค 3 ตัว 15 บาท เงาะวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ